เอสัมปันโนวดสังสัญญาสโคนะครับกาบรบะธรรมอุตตปารมีเอสัมปันโนวดสังสัญญสโค ໂສໜະນະພະຄະວາປັນຍາປະລະມະທ สามสยามสองโคโนปะขาวันเตวะระมีสามปันโนเดสังสยามสองโคโนปะขาวขันเตวุปปาระมีสามปันนนเดีสสยาง สโคโนภาขวาจสาุปปารเบีสามปนโนเบียสสยงโสโคโนภควาสาจปรมาราารเบียสัมปันโนนบีส อนิสงส์สามสายังสโขโนภะคะวะอธิานะอุปปะวะเมสันโนนิสงยังสโขโนภะคะวะอธิฐานะละละวะปารมี สามปันนนเดางสยังสองโกโลภะขาวเมตาปรมธาปารมีสามปันนนเดสางสยามสองโกโลภะเขาวเมธาปารามาธาปารมี esa mm sayang sokolo perkawabeka paramataramesa sejak pukul Para nol, nah, teman-teman akan ada kipit mon, mm nah, -hmm. si amat เนี่สัสัยยังสขอโนปะข่าวตาสัปปะระมสัมปันโนเนสัมยังสขอโนทักขวาวตาสัปปะระมีสั โยมสาธุพาคการวันนี้ได้พุทธาพิเศษโดยอบค์หลวงปู่ของท้อนสังเกตเสห็นโดยสบู่ตอนนี้พุทธาเป็นเท่เลยเดี๋ยวจะร้อนหน้าตาโยมมีผิวผรดวันนี้มันคนกำลังจะรวยเลยขออนุญาตลงไหลเดี๋ยวนี้แต่ว่าไหลนี้จะยังไม่ลบนะครับเชื่นใจจริงๆกลับอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับ